สำหรับคลิปนี้ mercular จะมารีวิวหูฟัง gaming True Wireless ที่หลายสำนักเนี่ยยกให้เป็น True Wireless สำหรับเกมเมอร์อย่างแท้จริง และคลิปก่อนหน้าเนี่ยเราก็ยกให้เป็น Best of True Wireless Gaming ในปี 2024 ด้วย กับแบรนด์ Gaming Gear High End No 1 อย่าง SteelSeries ในรุ่น Arctis Gamebuds มาพร้อมกับจุดเด่นอย่างการเชื่อมต่อที่เขาให้ dongle 2.4G ใช้เชื่อมกับพวกมือถือ PC iPad หรือพวกเกมคอนโซลได้หมดเลย ส่วนด้านเสียงก็รองรับเสียง 360 องศา พร้อมกับปรับ preset ได้มากกว่า 100 แบบตามเกมที่เราเล่นเลย รุ่นนี้เนี่ยมีออกมาให้เลือก 2 รุ่น แบ่งเป็นรุ่น PlayStation และรุ่น Xbox ซึ่งต่างกันตรงที่รุ่น PlayStation เนี่ยจะไม่สามารถใช้งานกับ Xbox ได้ แต่รุ่น Xbox นะครับจะใช้งานกับ PlayStation ได้ครับ ยังไงตอนซื้อให้ดูการใช้งานของเราด้วย ส่วนราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 6,590 บาทครับ สำหรับภาพรวมและดีไซน์นะครับ ถ้าเป็นคนติดตามวงการ True Wireless อยู่แล้วเนี่ยอาจจะดูคุ้นๆ เพราะทรงคล้ายๆกับเจ้า Jabra Elite หูฟัง True Wireless ยอดฮิตในยุคก่อนหน้านี้ ซึ่งก็ไม่แปลกใจเพราะว่า Jabra กับ SteelSeries เนี่ยเขาอยู่ในเครือเดียวกัน ก็ง่ายเลยครับ ยกดีไซน์หูฟังเจ้า Jabra ที่ดีอยู่แล้วมาใช้เลย สำหรับตัวเคสเนี่ยมาในสีดำด้าน วัสดุเป็นพลาสติก ด้านหลังก็จะเป็นพอร์ตชาร์จ Type C หรือจะชาร์จไร้สายตัวเคสก็รองรับด้วยนะครับ และอีกจุดที่น่าสนใจของเคสเลยก็คือพกพาง่ายมากๆ ข้างในก็เก็บทั้งหูฟังและ dongle ได้เลย ไม่ต้องกลัวว่า dongle จะหายครับ และตัวเคสก็ยังมีกิมมิคเท่ๆ เวลาเราเปิดฝาเคสเนี่ยก็จะมีตัวอักษร GLHF Good Luck Have Fun อวยพรให้เราโชคดีก่อนเล่นเกมด้วย สำหรับตัวหูฟังครับอย่างที่บอกเลยว่าดีไซน์เนี่ยเหมือนกับเจ้า Jabra ซึ่งข้อดีเลยคือเป็นหูฟังที่ใส่สบายมากๆ เบาเพียงข้างละ 5.6 กรัมเท่านั้น ส่วนการควบคุมจะเป็นปุ่มแบบ physical กดลงไปได้เลยครับ สำหรับจุดเด่นตัวนี้ก็อยู่ที่การใช้งานเลยนะครับ มาพร้อมกับ dongle 2.4G เอาไปใช้งานได้กับทุกอุปกรณ์ที่เป็น Type C ทั้ง PlayStation Mac Nintendo Switch หรือใช้กับมือถือก็ยังได้ครับ หรือถ้าเครื่องใครไม่มี Type C เขาก็จะมีอะแดปเตอร์แปลงแถมมาให้ ใช้งานได้แบบ plug and play เลย ซึ่งหลังจากที่เราเสียบเข้าไปที่เครื่องเนี่ย ก็แค่เลือก output เสียงไปที่ Arctis Gamebuds เท่านี้ก็ใช้งานได้เลยครับ และถ้าใครอยากจะไปใช้กับมือถือไม่อยากใช้ dongle ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ 5.3 ได้เหมือนกัน โดยการใช้งานเนี่ยสามารถกดสลับโหมดระหว่าง dongle กับบลูทูธโดยการกด 3 ครั้งที่ตัวหูฟังครับ ก็ลองใช้ทั้ง 2 แบบดูแล้วนะครับ ยังไงแนะนำให้เชื่อมต่อผ่าน dongle เนี่ยจะดีกว่านะครับ สัญญาณจะเสถียรแล้วก็การ delay จะไม่มีเลยครับ และด้วยความที่ตัว dongle เนี่ยแบนราบไปกับตัวเครื่องครับ เวลาเล่นเกมบนมือถือใช่ไหมครับ ก็จะไม่เกะกะมือตอนเล่นเกมด้วย ก็ถือว่าออกแบบมาดีเลยครับ มาดูสเปคอื่นๆกันบ้างนะครับ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็จะใช้งานได้สูงสุด 10 ชั่วโมง และชาร์จจากเคสเพิ่มได้อีก 30 ชั่วโมง รองรับการชาร์จไวด้วย ชาร์จ 15 นาทีก็ใช้งานได้ถึง 3 ชั่วโมงเลยครับ สำหรับมาตรฐานการกันน้ำตัวนี้มีนะครับ อยู่ในระดับ IP55 ใส่ออกกำลังกายได้สบายๆ แต่ว่าห้ามเอาจุ่มน้ำครับ นอกจากนั้นนะครับยังมาพร้อมกับโหมดตัดเสียงรบกวน และโหมด Transparent โดยใช้ไมค์ทั้งหมด 4 ตัว จับเสียงสภาพแวดล้อมทั้งหมด ซึ่งจากที่เราลองดูนะครับ จุดที่เขาทำได้ดีก็จะเป็นโหมด Transparency ซะมากกว่าครับ ส่วน Noise Cancelling ยังทำได้ไม่ค่อยโอเคครับ ยังได้ยินเสียงข้างนอกเล็ดลอดเข้ามาเยอะพอสมควรเลย
ANC. Transparency.
ต่อไปมาดูจุดที่ทำให้ตัวนี้น่าใช้ขึ้นมากๆเลยก็คือส่วนของซอฟต์แวร์ ถ้าในมือถือนะครับ ก็จะใช้แอป Arctis Companion ถ้าใน PC ก็แนะนำให้ใช้โปรแกรม SteelSeries GG ครับ มาดูในแอปก่อนนะครับ เข้าไปก็จะปรับได้เยอะมากๆ หลักๆเลยคือหน้าของ Preset EQ ที่จะเลือกปรับได้เยอะมากๆเป็น100เกม คือถ้าเราเล่นเกมไหนเนี่ยก็ปรับตามเกมได้เลย ลงมาอีกนิดก็จะเจอส่วนของการปรับ volume ไมโครโฟนของเรา อันนี้ปรับได้ด้วยนะครับและยังไม่หมดครับ เราสามารถปรับ side tone ของเราได้ด้วย ว่าอยากจะได้ยินเสียงตัวเองพูดมากน้อยขนาดไหน ลงมาข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นส่วนของ Noise Cancelling และก็โหมด Transparent ซึ่งสามารถเลือกปรับได้ 3 ระดับก็จะมี Low Medium High ซึ่งหลักๆในแอปก็จะปรับได้ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าใครเป็นสายเน้นปรับละเอียดยังไงก็แนะนำให้ใช้โปรแกรม SteelSeries GG ปรับในคอมเลยครับ ก็ปรับได้เพิ่มเติมครับ อย่างการ Custom EQ และส่วนที่เจ๋งเลยก็คือสามารถปรับเสียงไมโครโฟนเพิ่มเติมได้ แต่นี้ก็ต้องโหลดโปรแกรม Sonar มาใช้งานเสริมกับโปรแกรม SteelSeries GG นะครับ ซึ่งปรับไมค์ได้ละเอียดมากๆ อย่างการปรับ EQ เสียงไมค์อันนี้เราปรับเองได้เลย หรือจะเลือกตาม Preset ที่เขาให้มาก็ได้ครับ และนอกจากนั้นยังมี AI ช่วยตัดเสียงรบกวนภายนอก แต่ด้วยคุณภาพไมโครโฟนในตัวหูฟังครับอาจจะไม่เหมือนกับพวกไมค์คอนเดนเซอร์เสียงอาจจะบี้ๆดูไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ครับ ถ้าเน้นคุณภาพเสียงไมค์แนะนำเป็นไมค์ตั้งโต๊ะจะดีกว่าครับ
และนี่คือเสียงจากเจ้าหูฟังตัวนี้นะครับด้านหลังผมนะครับ ทุกคนจะเห็นได้ว่ามีรถเยอะพอสมควรนะครับ ลองจับเสียงพูดผมดูว่าชัดหรือเปล่านะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครับ
มาฟังสเปคเสียงกันบ้างครับ ตัวนี้เนี่ยให้ driver แบบ Neodymium Magnetic ตอบสนองความถี่ได้ตั้งแต่ 20 Hz ไปจนถึง 20,000 Hz และยังรองรับฟีเจอร์ 360 Spatial Audio ให้เสียงมีมิติที่กว้างขึ้นครับ ถ้าเล่นกับ PS5 ก็เปิด 3D Audio ด้วย เล่นพวก Open World เนี่ยก็จะให้เสียงที่กว้างมิติโอบล้อมเลยครับ
On your right!
Well, halfway there.
I'm up for closing the rest if you are, Kratos.
Calm, I see. Through the storm, I fight. Opponent killed. One dead.
One kill remaining.
Because you're acting like a volcano, tending to be my savior. Nothing you do can save us, save us. Because you're acting like a volcano and make me feel outrageous. You keep teasing me, but you're nothing without.
โอเคครับ โดยรวมแล้วหูฟังก็จะให้เสียงโทนออก clean ๆเลย เอาจริงๆ ถ้าเคยฟัง Jabra มาก่อนเนี่ย ตัวนี้ให้โทนเสียงที่คล้ายกันมากๆ โทนจะ balance นะครับไปทางเย็นๆ จุดเด่นก็คือย่านของเสียงสูงที่รู้สึกว่า boost มาเล็กน้อย พวกเสียงยิบยับในเกมเนี่ยจะได้ยินชัดมากๆ ย่านกลางค่อนข้างเคลียร์ ใส มีความบางเล็กน้อย ส่วนเบสครับบอกเลยว่ามาแบบเรียบร้อย Impact ไม่ได้ตูมตามมาก เบสเก็บตัวเร็ว เน้นฟังชัดมากกว่าครับ ส่วนที่เราแปลกใจเลยก็คือตัวนี้เนี่ยให้ Sound Stage ที่กว้างมาก มีมิติที่โอบล้อมด้านข้างครับ เล่นเกม Open World หรือพวก FPS เนี่ยเราจะแยกแยะเสียงเท้าศัตรูได้ง่ายมากขึ้น ส่วนการฟังเพลงครับก็สามารถฟังได้ เสียงจะไม่ได้ตูมตามมากแต่ฟังสบายๆครับ เหมาะกับพวกแนวป๊อป Vocal R&B เน้นฟังชิลๆจะฟังได้ดีเลยครับ ก็สรุปจบกันเลยนะครับสำหรับเจ้า SteelSeries Arctis Gamebuds ตัวนี้ เรามองว่านี่แหละคือ True Wireless Gaming ที่ถูกต้องที่สุดแล้วครับ เพราะที่ผ่านมาแบรนด์อื่นๆก็ทำออกมารู้สึกว่ายังไม่ได้สุดเท่าไหร่ หรือยังมีข้อเสียใหญ่ๆอยู่บ้างนะครับ แต่ตัวนี้เรียกได้ว่าใช้งานได้ครบจบทุกด้าน แถมยังใช้งานง่ายมากๆด้วยครับ และด้วยราคาแค่ 6,590 เราก็ยังมองว่าตัวนี้คุ้มมากๆเลยครับ อย่างข้อสังเกตตัวนี้ก็มีเล็กน้อยครับ อย่างถ้าเราเชื่อมบลูทูธเนี่ย ก็จะได้แค่ codec SBC ที่เป็นแบบเก่าอยู่ เรื่องการตัดเสียงรบกวนตัวนี้ยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก แล้วก็โปรแกรมของเขานะครับ ถ้าจะใช้งานได้เต็มที่ต้องใช้ใน PC เท่านั้นครับ แต่ด้านอื่นๆก็อย่างที่รีวิวกันไปเลยครับ ใช้งานได้ครบจบแล้วก็ใช้ได้ดีด้วยครับ ใครที่อยากได้เจ้าตัวนี้ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยครับ และถ้าชอบคลิปรีวิวแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กับ Channel mercular ของเราด้วยครับ แล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ